โอเค เช้านี้น่าจะเป็นเช้าสุดท้าย ที่จะเป็นเรื่องวิชาเรียนนะ เรื่องเช้า ช่วงเช้าจะเป็นวิชาของครู ตำรวจนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การปฏิบัติฉับพลัน5ลักษณะนะ ตอนแรกที่เรา เรียนที่เราสอนเด็กมาเนี่ยจะมี4ลักษณะ แต่วันนี้จะเพิ่มมาอีก1ลักษณะนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวตอนบ่ายจะเป็นเรื่องของการ ทำแผนการสอนนะครับ สรุปว่า ทั้งรุ่น1รุ่น2ที่ได้อบรมมา เราจะทำแผนการสอนให้เป็นรูปแบบเดียวกันนะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกัน วันนี้
ทั้งหมด4ชุดใช่ไหม ชุดละ
โอเคครับ
ประมาณนี้ครับ
ครูพลเรือก็แจก
ทั้งดอกแส้ทำสะอาดรังเพลิงแล้วก็
ดอกแส้ครับดอกแส้
ดอกแส้ทำสะอาดลำกล้อง
โอเคเลย
เอาไปแบ่งกันนะครับชุดละ
โอเคครับ
ประมาณ
ครับโอเคครับคุณหน้านับเลยครับ
ดอกลำกล้องประมาณสัก7ดอกดอกรังเพลิงก็
ครูเขาก็จะแจกให้หัวหน้าแต่ละชุดนะครับ
ได้ประมาณสัก 3คนละ3ดอก
แต่ละชุดทั้ง4 ชุดก็เดี๋ยวเราจะไปแบ่งกันนะครับ
ก็ใช้ได้นานนะครับใช้ได้นานถ้าไม่นำไปใช้
ก็เป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้สำหรับ
ไปเป็นของส่วนตัวนะครับเอาไปเป็นส่วนรวมแล้วก็หาอุปกรณ์
ความรู้สาอาวุธปืน
เสริมนะครับ คนที่อยู่ใกล้ที่สุดอยู่ใกล้เหตุการณ์สุดตะโกนบอกเพื่อน
อันนี้ในลักษณะเผชิญเหตุฉับพลัน
ข้าศึกข้างหน้า
กรณีที่ว่า ข้าศึกพบเราก่อนแล้วก็ยิง
ข้าศึกทางขวาข้าศึกทางซ้ายแล้วแต่
เจ้าหน้าที่ก่อน
ประมาณนี้ครับตะโกนบอก
ในลักษณะเดินมา กัน6คนเจ้าหน้าที่
ส่วนมากเราตะโกนบอกเพื่อนว่าไง
พบพลานแล้วก็ยิงใส่เลย จะต้องมีการ
มันยิงอยู่ข้างหน้าหรือไง ที่
เคลื่อนที่
ไปข้างหน้าก็ได้
แล้วก็ส่งสัญญาณกัน
นะครับให้ในทีมรู้เรื่องให้ในทีมเข้าใจ เสร็จแล้วก็ ผมบอกแล้วว่า ถ้าประธานหน้าคือแปรรูปควรในลักษณะนี้ เพราะอำนาจการยิงทางด้านหน้ามันจะสูงขึ้น นะครับ หมอบวิ่งกิ้งคานอะไรก็แล้วแต่นะครับเข้าไป ดำเนินกลยุทธ์เหมือนเดิม ไม่อธิบายซ้ำนะครับ พวกเราเข้าใจอยู่แล้วเป็นผู้ฝึกไปไม่รู้กี่รุ่นแล้วไอ้ไปฝึกผู้รับ
คล้ายกับเหมือนเราเข้าจับจริงๆก็เหมือนเข้าจับที่พักนั่นแหละแต่แค่มันเป็นด้านข้างที่เราได้สู้ก่อนแค่นั้น นะต่อไปจู่โจมที่พักฉับพลัน
นี่เป็นภาคบ่ายนะครับ
อันนี้เหมือนเป็นการรว
ก็มาสรุปเรื่องของการทำแผนกัน
ม
นะก็มีไอเดียต่างๆของครูที่ว่าสรุปมา
สามการปฏิบัติฉับพลันที่ทางชุดครูตชดสอน ไม่ว่าชาร์จผ่านเอ่ย
นี่เป็น ยุทธวิธีทหารยุทธวิธีตำรวจก่อนนะครับซึ่งจะอยู่ในวันที่1 แล้วก็วันที่2นะครับ
เจ็บตายปะทะเจอคนตายรวมมาเป็นอันนี้เลย
ยุทธวิธีทางตำรวจขึ้นก่อน
แล้วก็ ให้ทางหัวหน้าชุดพิจารณาว่า
วันแรกแล้วก็อีกวันถัดมาก็เป็นยุทธวิธีทางทหารเลย
ควรจะปฏิบัติยังไงนะทิ้งคน
ไม่ต้องอายไม่ต้องอายโอเคไม่ต้องดู ห้วนสั้น ห้วนสั้นคำว่ามามันจะหายไป
นะครับเพราะเราไม่ได้ทำไว้ว่ากลุ่มไหน แล้วก็ เขายกเคสอย่างตัวอย่างก็คือคุณต้องยกตัวอย่างทางบกทางทะเลให้มันเห็นชัดนะครับ แล้วก็บางคนก็บอกว่าให้เพิ่มเนื้อหาการลาดตระเวนในระดับโลก
น้องก๊อฟ ก็เป็นตัวแทนศูนย์สมาร์ทนะครับ
นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของให้รวมความสำคัญของระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพต่อการอนุรักษ์และจัดการเชิงพื้นที่ด้วย
สรุป เรื่องของ วันแรกกิจกรรมเราที่เราได้ระดมสมอง
นี่ก็เป็นประเด็นที่ศูนย์สมาร์ทจะต้องไปปรับปรุงเนาะถ้าใครจะมาเป็นคนบรรยายนะครับ
ก็ใกล้จะปิดแล้วเพราะว่าครู รชดนี่ ท่านก็ได้พูด คอมเมนต์มาแล้ว
แล้วก็เรื่องที่สองคือการใช้แผนที่เขตเทศเขาก็บอกว่ายังควรมีอยู่นะครับ แต่ว่าให้หาสไลด์นะครับ ที่เป็นของกลางมาหน่อยเนาะอันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเกี่ยวกับพวกเรามาก
โอเคครับนี้ศูนย์สมาร์ทก็จัดของให้เรานะครับน้องก๊อฟก็ทำให้ดูนะครับ
นะครับ ที่เป็นลูกซอง
ก็มีลูกซองด้วยนะครับ
ที่เป็นลูกซอง
โอเคครับอ่ะ หนึ่งกล่องใช่ไหมโอเค
เฮ้ย ใช่ไหมใช่ครับเป็นลูกซองจำนวน
ลูกซองจริงหนึ่งกล่อง ลูกซองดัมมี่นะครับโอเค
หนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็มี SK หนึ่งกล่องนะครับ
แล้วก็ SK หนึ่งกล่องนะครับ โอเค
แล้วก็มีชุดเขาเรียกอะไรนะ
เมื่อเช้านี้ชุดทำความสะอาดของ
ชุดทำความสะอาดนะครับ แต่ต้องไปหาตัว
นั้น นี่ชุด
สกรูเองนะครับ
นี้ครับผิดอันผิดจุดผิดจุดโอเค
ครับก็มีครับ
โอเคครับโอเค
พร้อมนะครับ เท่านี้นะครับที่
ก็ขอบคุณศูนย์สมาร์ทมากเลยนะครับ
มีให้ จริงๆผอเอก็อยากให้แจกทุกคนนะครับ แต่ว่ามันเหลือน้อย
โอเคครับ
นะครับ ก็เลยแจกเป็นชุดดีกว่า ก็แล้วแต่แต่ละชุดจะ
เยี่ยมครับเยี่ยม
แจกเป็นเงิน แจกเป็น
ครับนางสาวปิ่นนิพัฒน์หาสนามครับอยู่ไหมครับปิ่นนิพัฒน์
โอ้แปมแปมแปม
แตงโมเลยครับ
โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอด
ครับแล้ว
คะแนนยิงปืนครับคะแนนยิงปืน
ค่าตัวก็แบ่งกันนะครับ
คะแนนยิงปืนครับคะแนนยิงปืน
92กับ 1X ครับ
เยี่ยมครับเยี่ยม
ตีมึงดังหน่อยครับ อันดับที่2นะครับได้95กับอีก 3x นะครับ
โอ้
ฉัตรวรุณอ่างแก้วครับ
โอ้โห
มันแมนอยู่บ่
ปาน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  โอ้ยแม่นแท้
มันแมนอยู่บ่
สวยงามสวยงาม
ยิงปืนพกไม่เข้าเลยนะแต่โอ้โห
<laughs>
ครับในอันดับ2ไปนะครับ ครับอันดับ3
ลัญจกร
ปอนนะ
100คะแนนกับอีก
ปอน
3x นะครับ
ปอนอยู่ป่ะ
มี
ลัญจกร
รัญชกรสุขสวัสดิ์กับ
คณุพงษ์งาม
เจ้าปอน
คณุพงษ์งามเนตรครับ
อ๋อก๊อฟก็ได้นี่หว่าโอ
สองคนครับสองคนครับ
้ ปอนอะก๊อฟอ่ะโอเค
ไปแบ่งกันนะ
แบ่งแล้ว
แบ่งกันครับ
เอาไปแบ่งกัน
ฉีกกันคนละครึ่งครับ
ไปรับด้วยกันดิโอ้มีการแบ่งคนละครึ่งนะ
อันดับสองนะครับอีกสองตำแหน่ง มันไม่มีอันดับสามมีอันดับสองก็อันดับหนึ่งก็สองท่านเหมือนกันนะครับ
โอเคครับโอเค
กินกันไม่ลงนะครับ
แน่นอน
ครับแล้วอันดับหนึ่งอันนี้อันดับสามไม่มีครูมีสองกับมีหนึ่งกับสองแค่นั้นนะครับแต่มันมีอยู่สี่คนไปแบ่งกันนะครับ
อันดับหนึ่ง กูเลเปล่า
ตั้งแต่ประกาศมารู้สึกว่าสับสนมากนะครับ
มาเปิดพร้อมกันดิ
แบ่งกันครับครู
หัวหน้าโอเล่ครับอันดับ3ครับโอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับนี่หัวหน้าภูเขียวครับคะแนน
ครับแล้วก็อันนี้เป็นอันดับ2นะครับเป็น
240 240 คะแนน 240โอ้โห
ปฏิวัติครับ
มาโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยม
กลุ่มไหนไม่รู้นะสองรับตลอด
สวยงามครับสวยงาม
ครับขอบคุณครับนี่อีกใบนึงครับครูครับ
อันนี้ในฐานะเป็นสารตั้งต้นนะครับ ทั้งปืนสั้นปืนยาวเลย แล้วคนมาดับตะวันก็คือคนคนเดียวกัน สั้นทั้งยาว
ทางสั้นทางลางยาวนะ
โอเคสวยงามครับสวยงาม
เขาเรียกว่ารางวัลตัวถ่วงนะ
เป็นไงบ้างครับหมวกสวยไหมครับหัวหน้า
ครับผมก็
โอ้สวยสวยครับสวย
ไม่น่าจะสงสัยมีสารวัตรผมคนเดียวที่สงสัยรางวัลว่าทำไมมีรางวัลที่ 3แล้วมันทำไมไม่มีรางวัลที่2วะ
แน่นอนจริงโอเคครับยินดีด้วยครับยินดีด้วย ผมไป หัดยิงบ่อยๆแล้วเนี่ย
ต้องพักหน้าเหลือๆนะฮะ
โอเค
เดี๋ยวผมจะไปบรรยายให้ท่านฟังเอง
ซึ่งมันไม่ควรน่าจะเกิดขึ้น มันไม่ควรเกิดเลย นะคะ เราถูกลงทุน สร้างความเป็นครูให้เรามา ใช้เวลากับพวกเราเยอะโดยเฉพาะครูของเราอีกที ให้พวกเรามาเยอะมาก ใช้เวลากับพวกเราจนเราขึ้นมา
วันนี้ก็ทาง หัวหน้า วิภาพรนะครับได้มอบครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับ <laughs> รางวัลนะครับที่ได้ยิงปืนมอบให้หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวครับต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม
ค่าอาหารกลางวันเด็ก
ค่าอาหารกลางวันเด็กๆนะครับ
ผู้ไร้เดียงสา
ดูแลดีมากครับโอ้ภูเขียวสุดยอด โอเค
จะไปแล้วเหรอ
ในที่สุดก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับวันนี้เรากำลังจะขับรถกลับ ที่ เขาแผงม้าครับ ก็ก่อนกลับก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ เก้ง นะครับ เล็กๆตรงนู้นครับ ก็ บรรยากาศ ดูแล้วก็ ได้มาใหม่ โอเคเดี๋ยวไปนั่งทำงานข้างนอกก่อนครับ